เอาล่ะสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะผมนะวันนี้อยู่กับผมเองไออัสสุดหล่อสุดเกย์คนเดิมคนดีนะผมซึ่งวันนี้นะเราก็มาอยู่กันในเกม Forsaken อีกเช่นเดิมนะผมนะ ซึ่งผมก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาสองท่านนะผมนะจะมีไอหมีนะผมแล้วก็จะมี คุณเอ่อคุณท็อปนะผมนะอืม
อืมอย่าเรียกกูแบบนั้นนะ
ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเล่นเป็นผู้รอดชีวิตนะผมก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะก็เป็น skin Sans นะผมนะ ผมก็เล่นตามเนื้อเรื่อง Undertale นะครับผมนะกับฆาตกรนะผมนะที่เป็นเอ่อ
อืม
Coolkid นะผมเป็น skin Papyrus นะผมนะ โอเคเดี๋ยวตัดเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับไป เฮียแม่งต่อกูไอสัตว์ ได้เวลาเก็บเลเวลแล้วล่ะ <laughs> เฮีย
จะเก็บกูเลยกูเลเวลหนึ่ง
ฮะเออว่ะจริงด้วยพี่ชายกูเลเวลหนึ่งนี่ว่ะช่างแม่งมันกูก็เก็บ
ชิบหายหมดแล้ว
อุ้ยนั่นใครนั่นน่ะ
เฮ้ยเลเวลเลเวลแค่
นี่นะผมนะดีไซน์ก็ดีอยู่อย่างนี้เลยนะผม นี่ แม่งเฮียยังเท่อะ
เพิ่งอยากปรับปรุงกับ
ชิบหายหมดแล้ว
จีกับอาแต่มันทำไม่ได้
ก็ยังว่านะผม skin Papyrus นะ เสกลูกน้องนะผมอุ้ยแม่งเป็นสีขาวอ่ะ
ไปกตีนเหี้ย
วิธีรับมือ
เฮียเฮียเฮียพี่ชายกูแม่งเดินผ่านหน้ากูไปเลย
วิธีรับมือ
ติดวิกเนตไง
เอ อไอสัตว์
เออเฮียเอออะไรวะ
นั่นเป็นใช่ไหม
แน่จริงขับกูสิ
เฮีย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 อ๋ออ๋ออ๋อทำไมกูตีมันไม่โดน
ก็ติดวิกเนตแบบโคตรสุดยอด
เออเรียบร้อย
มันติดวิกเนตขั้นสุดยอด
แม่งไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งโคตรออทิสติกเลยไอ้เกดอะ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนกูเห็นพี่ชายนะ พี่ชายขอเก็บเลเวลหน่อยสิ เอ้ยเก็บพี่ชายไว้เป็นคนสุดท้ายดีกว่า
ไอ้อาร์ตอย่า มึงเก็บกูอย่านะ
<laughs> ตูได้หมียิงแน่นๆอยู่โอ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงจะเก็บกูไว้คนสุดท้ายเหรออาร์ตใจเย็นๆนะ
แล้วทำไมเจอแต่ไอ้ดีมวะเนี่ยอืม
วิชาเลเวลแค่หนึ่ง
ใครมียาบ้าง
อยู่ไหนกัน อ๋อไอหมีไอหมี อืม หมี
อาร์ตกูอยากเป็นคนสุดท้ายอาร์ตกูอยากเป็นคนสุดท้าย
ได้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 
ใครมียาบ้าง
มันแล้วเจอแต่อยู่แต่มีแต่พวกมึงเนี่ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ขอยาหน่อย
ไอ้ฟ้ามันไม่มียาให้มึงหรอก
ไอ้ฟ้ามึงทำอะไรนี่กูทำไม
เชี่ยแม่ง ไอ้ท็อปเอาจัด
อย่าฆ่ากูเถอะขอร้องอย่าฆ่า
เขาอย่าไปแย่งคนคนบาดเจ็บนะ
<laughs> กูต้องการเลเวลเรียบร้อยได้เลเวลแล้ว อ้าว จะทำอะไรไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ได้เอาไม่งมันจะดื่มน้ำไม่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย แน่จริงยิงกูเดี๋ยววะ
กูจะดื่มน้ำไม่ก็มาพอดี
ตอนนี้กูน่าจะเลเวลประมาณสิบสี่ได้แล้วมั้ง ไอ้เหี้ย
สวย ไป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 โต้เลยโต้
ไอ้ดีมขนาดจะตาย
พี่ชาย
เอ้ยไอ้ย่ากูโดนโอ้โหตายกูตาย
เอาเรียบร้อยหมีตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้ ไปจังล่ะ
กูทำ quest อยู่ไอ้เหี้ย
มันจะดื่มน้ำแม่งก็พอ
เอ้ยอ้าวอ้าว
เอ้ยพี่ชาย
เดี๋ยว
ผมจะไว้ชีวิตคุณแต่ว่าพี่ชายบอกหน่อยว่าไอ้ฟาสอยู่ไหน
กูจะรู้ได้ยังไงล่ะไอ้สัตว์
รั่วยังวะ
เฮ้ยมึงเป็นแสนนะเว้ยมึงก็ต้องรู้ดิวะไอ้เหี้ยขนาดที่นอนมึงมึงยังไม่เก็บเลยกูต้องไปเก็บให้เนี่ย
ทำเหี้ยอะไรกู
ไม่ได้ทำ
ไอ้เหี้ยหมี
กูยืนอยู่ตรง ว่ามึงจะเหวอ
อยู่ไหนวะ
เออ เออ เดี๋ยวตูดมึงจะได้แหกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยฟ้าไอ้ไอ้ทอมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงดูไอ้เหี้ยอย่างเกย์อ่ะไอ้เหี้ย กูทำอะไรมึงกูทำอะไรให้มึงไอ้สัตว์มึงจะมาเอาตูดกูอ่ะ
โอ้สัตว์มึงตอบกูไอ้เหี้ย
เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งเอาตูดกัน
ไอ้อันมึงเชื่อกูหน่อยไอ้เหี้ยมันจะเอาตูดกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยข้างนอกแม่งเกี่ยวกับตูดกันเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์พวกพวกกูแม่งจะฆ่ากันไอ้ไอ้พวกเหี้ยนี่จะล่อตูดกัน
ไอ้เหี้ยอยู่กูอยู่ของกูดีๆไอ้เหี้ย
ไอ้ฟาสไม่หาย
ไม่เป็นไรมันมันหายตัวได้แล้วเนี่ย พี่ชายขอเก็บเลเวลหน่อย เอาวับ
เอาไว้
อ้าวสวัสดีพี่ชาย แหม แกเตอร์บัตเตอร์มึงก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ กูต้องการเลเวลมากกว่านี้เพื่อเพื่อไอ้ฟิก
ก็คืออ่ะพี่ชายไม่อยากให้เหรอ
เฮ้ยพี่ชาย พี่ชายกูกูขอถามอะไรอย่างนึง ห้องนอนมึงเก็บยัง
ยัง
เหี้ยแม่งไม่ยอมเก็บห้องนอนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้มึงโดนตอกแน่
ฆ่ากูเลย
กูจะเก็บหมีไอ้หมีไปคนไว้สุดท้ายเว้ย
มึงมึงฆ่ากูเลย ไม่มึงฆ่ากูเลยกูอยากโดนต่อ
เฮ้ยเฮ้ยหมีอยากโดนตอกเลย
มึงอยาก
กูอยากกูอยากโดนต่อเป็นคนกูอยากโดนต่อเป็นคนแรกไอ้เหี้ยไม่อยากโดนต่อเป็นคนสุดท้ายอีกแล้ว
อ่า
อาจจะโดน
หมี
เฮ้ยเราบริการ
กู ก็ได้อะ
เราบริการหนีเราบริการหนี
จริง ไม่เป็นไรเว้ยไอ้ไอ้ทีมเดี๋ยวมึงก็โดนตอกไปอีกคนนึง
อะไร
เอาง่ายพวกมึงทุกตัวโดนกูตอกหมดอ่ะ มึงอยากโดนตอกหรือเปล่า
มาเถอะมาเถอะ
อ้าวอยากโดนสินะเฮีย
เนี่ยมัน
มาถือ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 ใครกลัวใครกลัว
มา
พวกมึงอะต้องกลัวเว้ยเพราะว่ากูเลเวลเท่าไหร่วะยี่สิบมั้ง
กูอะ
เฮ้ยเหี้ยไอ้ดีมันเป็นผู้หญิงอ้อวิน่าตอกสัตว์
แปลกๆนะ
ดีม ดีม อ๋อ what the fuck ดีมขอตอกหน่อยโอ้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 ย
ไอ้ช่วยกันหน่อยดิช่วยกันไหนก็ดีเออ
ฟิน ฟินอ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้ป้าเออไอ้สาจีนักวิ่ง
อ๋อ อ๋อฟินอ๋อ
ไม่พูดที่เลยเว้ย
โอ้ฟิน โอ้ฟินอ๋อฟิน
เออฆ่าไอ้ฟ้าเดี๋ยวแม่งไม่ช่วยกู
เดี๋ยวไอ้ก็ยันต้องมาเสียงดัง
อุ้ยเหี้ย what the fuck พุ่งอะไรของกูวะไอ้เหี้ย เมื่อกี้เหมือนกูเห็นพี่ชายแวบ
กูเดี๋ยวกูบอกให้เลยนะ มันอยู่มันกำลังขึ้นไปข้างบน
ๆไม่เว้ยกูกูจะไม่เอาใครทั้งนั้นแต่กูจะเอาตูดพวกมึง
เออจริง
อืมโอ้ยท็อปท็อปท็อปของชอบกูเลยของท็อปเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวตาม
โอ้ยท็อปท็อป เอาเอาท็อปท็อปท็อปมึงมึงออทิสติกอะไรท็อปเออเชี่ยเออนี่แหละ
เอ้ยกูตาย
ของชอบกูเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวตอนกู
อืมท็อป
เต็ม
ท็อปเอ่อหันหันหลังมาท็อป
อ่ะอย่าอย่าอย่า
มึงมึงมึงจะหันหรือว่ามึงจะตาย
ตาย
อ๋อ อ๋อ
ไอ้สัตว์ดู
อ๋อ
มึงดูมันขู่ดิมึงดูมันขู่ดิ
อ๋อ
ไอ้สัตว์มึงดูมันขู่ดิอ่ะ
โอ้ยป้ากู
มึงก็ตายดีอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ย บอกว่าจะไว้ชีวิตกูแต่ไม่ไม่ไว้
เสียตูดดีอ่ะเสียตูดดี
ไอ้ท็อปเสียตูดดิ
เสียตูดดีกว่าชีวิตใช่ไหม
ไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยยอมเสียตูดยี่ดีกว่ายอมเสียชีวิต เรียบร้อยอืม แต่มึงอย่าต่อกูเดี๋ยววะแหม่ กูเป็นโครงกระดูกนะแม่มึงต่อกูไม่ได้
ทุกคน target ที่ target target มันคนเดียวเว้ยตอนเนี้ยมันตอบพวกเราใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงตอบกูทำไมอ่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นอ่ะ
อะไรหรอกก็ก็ตูดมึงแน่นดีอะทำไมอะ
โอ้โหสัตว์พูดอย่างนี้ขึ้นเลย
ตูดแน่นไอ้เหี้ยตูดแน่นอ่ะตูดแน่นมันก็เสียบไม่เข้าดิ
อะไร
<laughs> กูยอมไง
แล้วมึงจะผลักทำไมวะกูจะช่วยมึงไปผลักให้
อันมึงใช้ อันมึงเอาดาบมึงมาอันมึงเอาดาบมึงมาเป็นส่วนหนึ่งของหำมึงเหรอ
เอ้ยจิ้มตูดเอ้าโอเคไม่เป็นไรจิ้มตูด
อันมึงเอาดาบ อัดอัดมึงเอาดาบมึงมาใส่ไว้ตรงนั้นเหรอแล้วมึงก็ไปแทง
เออว่ะได้อยู่นี่ว่ะ ขอบคุณมากเลยนะไม่ดีมสำหรับความคิดที่เหี้ย
แทง แทงทีทะลุทะลุ obsidian เลยอ่ะ
เหี้ย ไล่ฟ้ามันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่กับพี่ชายนี่เอ้ยพี่ชายสวัสดี
กู
แค่ไปฆ่าคนอื่นเลยแต่
บิ๊กเลต
เอาดีฟาส
เอ็กวันไอ้อะ
ฟาสฟาสกูกูมีข้อเสนอหนึ่งฟาสฟาส
มันติดบิ๊กเลตยี่สิบ
ฟาสฟาสกูมีข้อเสนอหนึ่งฟาสฟาสฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟาสเอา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 ฟังก่อนฟาสฟังก่อน
ไอ้สัตว์เลย
ฟาสฟังก่อนคืออย่างนี้เว้ยมึงจะหันหลังหรือมึงจะตาย
อย่า
ตาย
อย่าอย่า
ยอมตายดีกว่ายอมตายดีกว่ายอมเสียตัวยอมตายดีกว่ายอมเสียตัวครับ
อย่า
ไอ้เหี้ย
ยอมตายดีกว่ายอมเสียตัวครับก็จำไว้ว่าจะ
แม่ง
นี่มันติดบิ๊กเลต
อย่า อย่าให้มันได้ตูดอย่าให้มันได้ตูดเองในครอบครัว
ไม่ต้องอะไรเหี้ยเพราะกูจะได้ตูดมันแล้วเนี่ย
ไม่
ไอ้กูไอ้สัตว์จะจะบอกจะ
ฟาส
จะ
ยอมเสียตูดดีกว่ายอมเสียชีวิตนะ
ไอ้ฟัสไอ้วิ่งไปหา
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ฟัสไอ้วิ่งไปที่เขา
กูคนต่อไปไอ้เหี้ย
วิ่งไป
ฟาสยอมเสียตูดดีกว่าเสียชีวิตนะ
หนีระวังด้วย
ไอ้ฟัส
ไอ้เหี้ยกูคนต่อไปที่ผ่านละ
ฟาส โอ้ยพี่ชายอ๋อ
ไม่กดวะ
ตูดน่าจะแน่น
เข้าไปวิ่งขึ้นไปหนีวิ่งขึ้นไปหนีวิ่งขึ้น
หมีกูมีข้อเสนอหนึ่ง
ว่ามา ไม่หันไอ้เหี้ย
หมีหันเธอ
หันหน้าให้มันดู
มันยา
หันเธอ
ไม่
ยา
หันเลย
บ้า
วิ่งอีกนิดเดียวเออหัน
ไม่
หมีขอร้องแหละ หัน
ยา
หันเข้ากำแพงหันเข้ากำแพง
ไม่ ไม่ยอม
หันเข้ากำแพง
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ได้ไม่ต้านยอมต้องยอมไม่หมี
เอาเงินมา เงินสิบล้านก็ไม่ยอม
ไม่ไม่หมีมึงยอมเสียตูดดีกว่าเสียชีวิตนะเว้ย
ไม่
คิดดิหมีคิด
กูไม่สน
หมีคิด
กูไม่สนกูไม่ยอม
อ๋อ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 
อ่ะกูให้ลากโคนกูเอามาดินะลากโคนกู
แย่ แย่ หมี
เออ
หันเธอ
ไอ้
ไอ้หมีกดรีตัวไอ้หมีกดรีตัว
อ่ะ ออกเกม
ไม่ต้องเลยเฮียเอาตูดแม่งเลย
เป็นไอหมีป่ะวะ
เออใช่หมีไอไอเนี่ยไอเนี่ยคือคือมึงปะ
เออหมีใช่มึงป่ะ ไอที่อยู่ตรงเนี้ยหมี
นะ
เนี่ยเนี่ยใช่มึงปะ
เนี่ยขอบตาดำๆเนี่ย
ก็เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวจริงหลอกว่ะ
อ๋อหรือว่าตัวนี้วะหมี
เออเดี๋ยว
ไม่ใช่
เออไอหมีตอนเด็กนี่หว่าเฮียอย่างน่ารักเลย
ว่าตัวนี้วะ เออจริง
อืม ไม่ใช่
ใช่เนี่ยหมีมึงตอนเด็กเลย
เนี่ยขอบตาก็ดำด้วย
เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ตัวจริงหลอกกว่าเยอะไอ้เหี้ย
โอ้โห เชี่ยตานี้ไอ้ท็อปเป็นว่ะถ้าผมนะดีไซน์ของ
ไป
Sans ก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะผมนะ อืมมีฮอทดอกวางไว้บนหัวนะผมแล้วก็มี noob สองตัว
ฮอทดอกหรืออะไร
ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาไปวางทำเหี้ยอะไร แล้วก็มีกบด้วยนะอืมเหมือนกบหรือเปล่าวะไม่รู้ เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์ทำไมมันชอบหนีขึ้นข้างบนกันวะ
มันก็ต้องหนีขึ้นด้านบนอยู่แล้วเปล่าวะ
กูได้ตาย แม่งเอ้ย ไหนขอซับคนหน่อย ขอไอ้โดนไม่โดนเนี่ย
เออโดนละ โดนกูเนี่ย
แปะ
หมีอยู่ไหน
อยู่ไงท็อป
เอ้า เดี๋ยวมึงมึงไปอยู่กับข้าก่อนเฮ้ยหมีออกมาเฮ้ยท็อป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 เพื่อน เอาเอาฮอทดอกเปล่าฮอทดอกเปล่า เฮ้ยเฮียเฮียเฮียเกย์สัตว์มึงตอกกระดูกมึงบ้าเปล่าวะไอ้เฮีย มึงโยนไปไหนมึงออทิสติกอ่ะโอ้เฮียแม่งไม่ออทิสติกแล้ว สวยงามตาท้อง
อี ทำไมกูสับไม่โดนเลยวะ
นา เออเฮียหลบแม่งต่างคนต่างตีไม่โดน เฮีย ไอ้เพื่อนฮอทดอกเปล่า
เอ๊ะท็อปฮอทดอกเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ฮอทดอกกูเอาปะ
เฮ้ยหมีเลย
มา
<laughs>
เชียมันฟันไปไหนวะเชียแม่งฟันโดนกู
เฮ้ย
เฮียกูตายค่ะอาร์ตขอโทษอาร์ต
เชียอะไรหมีก็ตายควาย
ไอ้ยังไม่เห็นว่ามันมาไม่เห็นว่ามันมาเฮีย
อย่าให้
ไม่เป็นไรไม่มี
อย่าให้เอ่ย
แล้วกูก็ไม่ได้ตังค์อีกแล้ว
ไอ้ท็อปใจร้ายไล่ตอกไอ้หมี
ยำใหญ่ นี่อะโดนไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ท็อปเอาไส้กรอกเปล่ะ
ไม่เอาอะ
ไอ้ท็อปใจร้ายไล่ตอกไอ้หมี
ไส้กรอกกู
กูจะไล่ต่อของไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวันเกย์สัตว์
สิ
แม่งไม่ใช่วันเอ็กแล้วไอ้เหี้ยวันเกย์
มัน มันอะไรนะ
วันเกย์เหี้ย เฮ้ยไม่เดี๋ยวมึงชอบ femboy เนี่ยวัน femboy
พ่อมึงจะมึงจะพูดในคลิปแบบพี่อะไรเรา
อ๋อเออใช่ครับผมผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ fun fact นะผมคือไอ้ท็อปเนี่ยมันชอบ femboy นะผมนะแล้วก็ชอบโรบินมากๆด้วยนะ
พ่อมึง คงไม่รู้ใช่ไหม
โคตรชอบโรบินเลยท็อปอะ
เชี่ยแล้วมันจะมาใส่ใครวะนั่นน่ะ
คนในคลิปคงไม่รู้
ท็อปเอาฮอทดอกเปล่า
ขนาด
มาดิ
ใจเย็นนี่ เฮียเฮียกูหนี
ไอ้เหี้ยไม่แม่นโอ้
ท็อปเอาฮอทดอกกูเปล่าท็อป
เหี้ยแม่งเอาร่างโคลนกู
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปเอาฮอทดอกกูเปล่าท็อป
ไอ้เหี้ยเหี้ยแม่ง ไอ้สัตว์กูโดนตอกไอ้เหี้ย วาร์ปเลย
ท็อปฮอทดอกกูอร่อยนะเว้ย
หมีเลิกเกย์นะขอร้อง
ไม่หมายถึงฮอทดอกที่มันปิ้งเนี่ย
อ๋อแล้วฮอทดอกมึงดำเลย เอาเหี้ยชนะเลยเฮ้ยมึงอย่าตอกกูดิเหี้ยเอาล่ะเอาล่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ